แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ปัจจุบันเนี่ยการขอต่อใบอนุญาตขับรถจะกำหนดให้ประชาชนต้องไปดำเนินการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายด้วยตัวเองทุกครั้งที่ต่อใบอนุญาตขับรถนะครับทำให้ไม่สามารถดำเนินการด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าผ่านทางออนไลน์ได้ ล่าสุดนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการขอและการออกใบอนุญาตขับรถและการต่ออายุใบอนุญาตขับรถตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอแล้วนะครับ สาระสำคัญก็คือยกเว้นการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายสำหรับการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถซึ่งผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถต้องมีอายุไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่มีเงื่อนไขด้านสภาพร่างกายตามที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกประกาศและก็มีการกำหนดออกมาครับ
ตามกฎกระทรวงฉบับนี้เป็นการแก้ไขก็คือว่ายกเว้นการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายในการต่อใบอนุญาตของผู้ขับขี่รถที่อยู่ในเกณฑ์อายุในเกณฑ์อายุไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เป็นคนที่สูงอายุสามารถประสาทยังดีอยู่นะครับ
รอดูจาก กฎกระทรวงที่จะมีการเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นกรณีผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถแล้วก็มีอายุมีเงื่อนไขของสภาพร่างกายอื่นๆตามที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกประกาศหรือว่ากำหนดเอาไว้อีกกลุ่มนั้น ก็จะต้องไปทดสอบสมรรถภาพของร่างกายเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นปฏิกิริยาการเหยียบเบรกเนี้ยนะครับเรื่องของสายตาตาบอดสีหรือไม่ทดสอบสายตาทางกว้างทางลึกนะครับและจะต้องผ่านการอบรมด้วยครับ สำหรับกฎกระทรวงฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้น 90 วันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับซึ่งก็จะทำให้ประชาชนไม่ต้องเดินทางไปต่อใบขับขี่ที่กรมการขนส่งทางบกหรือสำนักงานขนส่งซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยนะครับก็น่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนแล้วก็นับไปอีก 90 วันนะครับ